คุณผู้ชม แต้มที่หนึ่ง นี่คุณผู้ชม โอ้โหได้ตัวคุณผู้ชม นี่แต้มที่หนึ่งไป กับสวัสดีตอนค่ำคุณผู้ชมตะกี้ผมใส่เบ็ดกองไว้ซาวเจ็ดเอาคุณผู้ชมใส่เสร็จเตียวปิ้งมาได้ผลงานโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูผลงานรอบค่ำคุณผู้ชมได้ว่าได้ผมก็จะเก็บปิ๊กคุณผู้ชม ไก่มันมาใส่ไก่คุณผู้ชมขี้คันมาพูดไม่เจ้าคุณผู้ชมไปเราไปลุยกันเลยคุณผู้ชม มาคุณผู้ชม หลังที่หนึ่ง มีตัวผู้ชม ปลาสะเด็ดผู้ชมน่าจะตายแล้วผู้ชม อืมผู้ชม นี่ โอ้โหหลังแรกแหกมาผู้ชม นี่ หลังแรกแหกมัน ปลาสะเด็ด นี่ผู้ชม นี่ผู้ชมปลาสะเด็ดผู้ชม ออกก่อน เต็มที่หนึ่ง ใส่งาม นี่แต่ที่หนึ่งไป ดูหลังต่อไปต่อเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เฉพาะหลังที่โดนปองผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเราไปลุยกันเลย นี่ดูข้อผมสักก่อนผู้ชม นี่ผู้ชม แต้มที่สอง มาล้าน แต้มที่สอง ชมเราเนี่ยกินผู้ชม โอ้โหได้ตัวผู้ชมนี่ สวยงามผู้ชม นี่คุณผู้ชม สวยงาม อือหือคุณผู้ชมเออ หลุดคุณผู้ชม หลักสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม โอ้ เอามีตัวคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมเวลาสี่โมงเกินคุณผู้ชมเดินเนี่ยเนี่ย ใส่เบ็ดคุณผู้ชมเนี่ย เข้ากำลังเขียวคุณผู้ชม เหมาะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมผมพอเบสเสร็จแล้วคุณผู้ชมเบสสาวเจ็ดคุณผู้ชมได้กี่แต้มเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของคุณผู้ชมไป มาคุณผู้ชม ตอนนี้ผมพอเบสเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม สาวเจ็ดอันถ้าผมก็เก็บมาเรียบร้อยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราว่าได้กี่แต้มได้กี่ตัวคุณผู้ชม ตะกี้ผมใส่ผมใช้ไปสองรอบได้ผลงานโอเคคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราสำหรับรอบค่ำนี้คุณผู้ชม เก็บปีบ้านคุณผู้ชมไก่ มาพอคุณผู้ชมนี่แต้มแรกคุณผู้ชม แต้มที่หนึ่ง นี่ แต้มที่สอง แต้มที่สองคุณผู้ชมเนี่ยนี่ แต้มที่ สาม แล้วก็แต้มสุดท้าย นี่แต้มที่สี่คุณผู้ชมผลงานได้สี่แต้มคุณผู้ชม ที่หาคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปเสาะว่าหากินของผมก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผู้ช่องของผมด้วยช่องครูหนุ่มเสาะว่าหากิน สำหรับใครที่เข้ามาพอคลิปของผมกู้คลิปกู้คลิปผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมกู้กู้คน สำหรับคลิปนี้ผมกลาคุณผู้ชมเพียงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราปัดกันมาในคลิปต่อไปแล้วผมจะพาคุณผู้ชมมาสมัครกี่ยังสำหรับคลิปนี้กลาคุณผู้ชมครับบ๊ายบายคุณผู้ชม ลูกตุ้มนั่นน่ะ บ๊ายบายพี่บ้านคุณผู้ชม